เราตามมาเนี่ยเราอยากจะรู้ว่า นายเนี่ย เสือกใช่ไหม
ใช่ ฉันเสือก วันๆฉันไม่ทำอะไร ฉันคอยดูอย่างเดียว
ของคนอื่นน่ะเหรอ
ใช่ ของคนอื่นนะฉันดูทุกเฟซ
ไม่ใช่
ฉันเสือกมาก
หมายถึงว่า นายเนี่ยชื่อในเสือกใช่ไหม
อ๋อใช่ ใช่ ชื่อเฟซฉันก็ชื่อเสือก ฉันมีไลน์แอค
อ่าถ้าหากว่า
ไลน์แอคเลยฉันอะ
อ๋อนอกจากเสือกแล้วเป็นคนแอคด้วย
แอคเขา
อ๋อ
ไลน์แอคเขา
นี่ในเสือก เรานรสิงห์หน้าปาน ตามเจ้ามาเนี่ย ตามมาให้เจ้าฆ่า
ทำให้ข้าเหรอ
ใช่
โหถ้าข้าได้ฉันก็ข้างแต่เมื่อกี้แหละ ฉันจะหนีมันทำไมล่ะ
ก็เราตั้งใจว่าจะมายืนอยู่ตรงนี้นี่ให้ในเสือกฟันแทงเรามาได้เลยโดยที่เราจะไม่ตอบโต้เลยแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ย ยอมทิ้งศักดิ์ศรียืนให้ข้าเฉยๆอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้ว
มันจะได้เหรือพระเจ้าข้า
ก็เลยจะบอกว่าโอกาสดีๆแบบนี้เนี่ยมีแค่ในเสือกคนเดียวเท่านั้นที่ได้รับโอกาสดีๆแบบนี้จากเรานรสิงห์หน้าปาน
โอกาส ตกลงเลยโอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆซะด้วย
แต่มีข้อแม้อยู่ว่า ถ้าหากว่าเจ้า ฆ่าเราไม่ได้ เรานรสิงห์ถามอะไรเจ้าจะต้องตอบเรามา และต้องตอบแต่ความจริงเท่านั้นถ้าหากว่าเจ้าโกหกเราแล้วก็ เราจะตัดหัวเจ้าทันที
ฮะ ถึงก็ตายเลยเหรอ แต่แต่ท่านยืนให้เราฟันก่อนนะ
เราจะยืนเฉยๆเลย
จริงหรือเปล่า
จริง
ก็ได้ถ้าเกิดท่านยืนให้เราฟัน เราจะฟันท่านให้ตายเราก็สบายใจนะ มีอะไรบ้าง
ไม่มีอะไรต้องเดี๋ยวก่อนสิ
ไม่มี ได้ ทำไมอะ
จะฟันแล้วไง
ฟันเลย
เดี๋ยวค่อยฟัน
ทำไมอะ
ยังไม่ได้ลาแม่ครัวเจ้าพญาเลย
เอาฝากเนื้อฝากตัวฝากลูกน้องไปกินร้านเขาด้วยเอา
ไปเตรียมตัว เอาให้พร้อมเข้าใจหรือเปล่าอย่าลืมข้อตกลงด้วย
พร้อมเลย เดี๋ยวลำดาบรอ
เราได้เวทมนต์พระคาถา พระคาถามหาอำนาจ องค์จอมราชนรสิงห์ พระนิ่งแน่
และแล้ว
รอถึงหน้าปานอย่าอยู่เลย
เจ้าเสือ หวังเอาชีวิต เอาแล้วครับ โอ้โห
เป็นอะไรไปในเสือก ทำไมเจ้าไม่ฆ่าเรา
ขอเดชะอาชญาโทษมีบนเกล้า ด้วยเกล้าโดยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าในเสือ หาได้ลงดาบบั่นคอพระองค์ได้ไหม
เพราะอะไร
เป็นเป็นเพราะว่าดวงตาของพระองค์นั้น เป็นดวงตามหาอำนาจหม่อมฉันไม่เคยเห็นดวงตาแบบนี้มาก่อน หม่อมฉันงูดาบจะฆ่าพระองค์หม่อมฉันเลยนึกกลัวขึ้นมาในใจ เอาละพระองค์ท่าน เป็นทีของพระองค์ท่านแล้ว ที่พระองค์ท่านจะทำอะไรกับหม่อมฉันก็ได้เพราะว่ากระหม่อมฉันฆ่าพระองค์ไม่ได้ หม่อมฉันคิดได้อย่างหนึ่ง
คิดได้ว่าอะไร
ถ้าเกิดฆ่าพระองค์ตายไปสักคนหนึ่ง รถคงถูกยึดหลายคันเลย จะเป็นต้นเหตุให้คนในคณะไม่พอใจพระเจ้าค่ะ
อืม มีไม่พอใจกันด้วย
ใช่
ไม่พอใจในเสือกนะล่ะ
ถูกต้อง
พูดจาดีมีเหตุผล ในเมื่อในเสือกฆ่าเราไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นตามที่เราตกลงกันเอาไว้ เราจะถามนายเสือกต้องตอบแต่ความจริงเท่านั้น มีอะไร
อย่าเป็นคณิตศาสตร์
รับรองว่าไม่เกี่ยวกับตัวเลขแน่นอน
พอได้
เราอยากจะรู้ว่า สุริฉัน เป็นหญิงหรือว่าเป็นชาย
ถามแค่นี้โอ๊ะ ถามแค่นี้
ตอบมา
มันง่ายมากเลยสุริฉันเป็นผู้หญิงพระเจ้าค่ะ
ฮะ
เป็นผู้หญิง
สุริฉันเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่ รอด
เป็นความจริงเหรอพระพี่เมีย
คืออะไร
เป็นความจริงเหรอ ถ้าหากว่าสุริฉันเป็นผู้หญิง เราบอกตามตรงเลยว่าเราเนี่ยชอบสุริฉัน ถึงว่าทำไมเราถึงรู้สึกแปลกๆเพราะว่าสุริฉันนั้นเป็นผู้หญิงนั่นเองพระพี่เมีย ถ้าหากว่า สุริ ถ้าหากว่า เป็นอะไร
กลัวตาเนี่ยตาเมื่อไหร่จะหายสักที
เป็นอะไร สมมุติไปไหนเนี่ย กลัวดวงตามหาอำนาจ
ใช่
ไม่ต้องกลัว
ทำไมอ่ะ
เราคลายเวทมนต์พระคาถาไปตั้งนานแล้ว
จริงหรือเปล่า
พระพี่เมียคิดไปเองเนี่ย
ขายเป็นมนต์แล้วนะ
ใช่เราคลายคาถาไปนานแล้ว
อย่าให้รู้นะว่าติดตามซอกฟันอีกอะ
คลายคลาย
คลาย
ไม่ใช่คลาย
โอเค
อืม ไม่เชื่อใช่ไหม
ไม่เชื่อ
อ่ะเรารวบรวมสติตั้งสมาธิแล้วก็จ้องมาที่ดวงตาของเรานี่ แล้วมองมาได้เลยถ้าพร้อม อืม
เป็นอะไร
พระพี่เมียมีเหมือนกันเหรอ
มีอะไร
ดวงตาของพระพี่เมีย
ดวงตาไม่ใช่ดวงตามหาอำนาจ
ที่ อ้าวไม่ใช่ดวงตามหาอำนาจ
ไม่ใช่
แล้วนี่เขาเรียกว่าดวงตาอะไร
ดวงตาลูกหนี้ ไว้จ้องเจ้าหนี้ เจ้าหนี้มองยังต้องหลบ
ท่านไปได้วิชานี้ ได้แต่ใดมา
เอาเราไปฝึกไว้ตั้งแต่ตอนโควิดแล้ว
ท่านฝึกตอนโควิด
ใช่
ช่วงล็อกดาวน์น่ะเหรอ
ช่วงล็อกดาวน์เลยแหละ
จะเอาไปใช้กับใครอ่ะ
เอาใช้กับไฟ
อ๋อ
เอาเพ่นไฟ
ดินน้ำลมไฟอ่ะนะ
อืมไฟแนนซ์สิ
เคยใช้ไหม
สาธุบารมี
จริงเหรอ
บารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ใช้ดีไหม
จ้องไฟแนนซ์จะหาว่าเป็นเรื่องตลก ไปเลย
ไฟแนนซ์กลับไปเลยเพราะกลัว
กลับไปเลยเอารถไปด้วย โอ้โห
แล้วยังจะใช้อีกเหรอ
บ้าจริง
ไม่ต้องกลัว
เศร้ามากเลย
นี่วิชานี้เนี่ยไม่ต้องแล้วลืมลืมไปได้เลยไปฝึกวิชาอื่น
เจ้าค่ะ
นี่พระพี่เมียแล้วบอกตามตรงเลยว่าเราเนี่ยชอบสุริฉันน้องสาวของพระพี่เมียเราอยากจะได้สุริฉันมาเป็นพระมเหสีเทียบพระที่
อ๋อ อืม
เราจะขอมอบงานสำคัญให้พระพี่เมียได้ทำ ไปสอนความรักให้สุริฉัน ยอมรับรักจากเรานรสิงห์หน้าปานให้ได้ยอมแต่งงานให้ได้และพระพี่เมียอยากจะได้อะไรนะเราจะให้ทุกอย่างเลย
มันต้องลองดูนะพระเจ้าค่ะ
ถ้างั้นรีบตามเลยรีบตามเราไปเราจะพาไปหาสุริฉันเดี๋ยวนี้
เออ ได้เลยพระเจ้าค่ะ
ต้องทำให้สำเร็จนะ
ได้เลย
ถ้าไม่สำเร็จนะโดนแน่
ฝากตัวเป็นข้ารับใช้พระองค์ท่าน
มา